สวัสดีครับ STEEL Review Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลนะครับผมในเครื่องตัวนี้นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ในตัวโดยที่เราไม่ต้องใส่ถ่านนะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับเป็นกระจกสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมและของแถมที่ได้มานะครับผมก็จะมีสายชาร์จแบตนะครับผมแล้วก็จะมีสายวัดรอบเอวให้ด้วยนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานเครื่องครั้งแรกนะครับให้สังเกตที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้พลิกไปที่ด้านหลังเครื่องนะครับผมให้สังเกตนะครับผมจะมีปุ่มอยู่สองอันนะครับผมแต่ให้มากดปุ่มนี้นะครับผมที่อยู่ใต้หน้าจอนั่นเองนะครับกดค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็หงายขึ้นมาอ่ะตัวเครื่องก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเมื่อเรากดน้ำหนักลงไปนะครับที่ตัวเครื่องนะครับผมอ่ะตัวเครื่องก็แสดงผลนะครับขึ้นมาเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหนักของเรานะครับผมตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิอากาศนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผมซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยผมได้มายังไม่เคยชาร์จแบตเตอรี่เลยนะแบตเตอรี่เต็มนะครับผมแต่ถ้าหากแบตเตอรี่ใกล้ๆหมดนะครับผมเราก็มาเสียบสายชาร์จตรงนี้นะครับผม ที่ด้านบนหัวนะครับนี่ จะมีรูเสียบสายชาร์จอยู่แบบนี้นะครับผมแต่การชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้ได้เป็นเดือนเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้มาเนี่ยแบตยังไม่เคยหมดเลยนะครับผมเราก็เสียบหัว ยู เอส บี นะครับผมเข้าไปที่อะแดปเตอร์นะครับแล้วเราก็นำหัวชาร์จนะครับผมมาเสียบที่ตัวเครื่องนะครับอ่ะเสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องแบบนี้นะครับผม ไฟก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมเป็น แอล อี ดี ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องชั่งดิจิตอลกันดีกว่านะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับผมเราก็ขึ้นไปยืนเลยนะครับง่ายๆปึ๊บ นะครับผมแล้วก็รอแป๊บเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเครื่องก็จะกระพริบนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็น น้ำหนักนะครับผมของเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิอากาศนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมอ่ะเพียงเท่านี้เองนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลนั่นเองนะครับสำหรับเครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องนี้นะครับจะพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาจะมีแอปพลิเคชันเอาไว้สำหรับเก็บข้อมูลสุขภาพของเราด้วยนะครับผม นี่นะครับเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ทำการลงทะเบียนแล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับผมผ่านทางบลูทูธไปที่เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับผมสามารถเอาไว้ตรวจสอบนะครับผมมอนิเตอร์สุขภาพของเราได้อีกทางหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ